สำหรับโครงการเรือธงนะครับ อีกหนึ่งโครงการสำหรับพรรคเพื่อไทย อันนี้เห็นผลจริงแล้ว เขาก็มีการนำร่องไปแล้วเรียบร้อยนะครับ 4 จังหวัด ในส่วนของเฟสที่2เฟสที่2เนี่ยสำหรับโครงการ 30 บาท plus บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยสามารถรักษาได้ทุกที่ มีการจ่ายยา มี telemedicine แล้วก็มีทีมนะครับที่เขาจะเอายาลงไปในพื้นที่ให้เลย ตรวจสอบความแม่นยำอย่างชัดเจนเลย เฟสที่2นะครับจะเริ่มกันในเดือนมีนาคมนี้นะ โดยจะเริ่มทั้งหมด 8 จังหวัดด้วยกันครับ ได้แก่เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ สิงห์บุรี สระแก้ว หนองบัวลำพูครับ นครราชสีมา อำนาจเจริญ แล้วก็พังงา ยังไงเนี่ยรอติดตามนะครับ อยากให้โครงการนี้ขยายไปทั่วประเทศเลยครับ เพราะว่าจะช่วยให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าสู่การรักษา แล้วก็แบบไม่ต้องเสียเวลา เรียกว่าโครงการนี้เราบอกเลยนะ พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โครงการ 30 บาทอะแน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือต้นกำเนิดอยู่แล้ว แล้วพอมายกระดับเป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือการใช้เทคโนโลยีแล้วก็การเขาเรียกว่า บูรณาการอะคือ integration กันระหว่างหน่วยงานต่างๆ เราชอบมาก อันนี้เนี่ยหน่วยงานที่ทำงานนะ มีอสม.ด้วย มีทีมที่เขาเอายาไปให้ด้วย มี telemed นะ ต่างๆ เราคิดว่าเฮ้ย โครงการนี้เห็นได้ชัดนะ แล้วก็เข้าตรงสู่พี่น้องประชาชน ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้คนที่ทำงานทุกคนนะครับ แล้วก็อยากจะเห็นนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ ถูกทำให้ได้จริงเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าทุกนโยบายอะ หาเสียงไว้ ยังไง พรรคการเมืองต่างๆอ่ะเขาหาเสียงนโยบายพวกนี้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้กำลังใจคนทำงานทุกคนครับ